CookieLand Shop เติม RoV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Zuka นะครับอันนี้ผมว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับอาจจะเปิดเทอมกันแล้วนะฮะ มีเพื่อนถามเข้ามาว่า Zuka นี้เล่นยังเล่นได้ไหมนะครับ ก็ต้องตอบตามตรงว่า โอ้เจอกับมาจ้านะครับโอ้โหไม่ชิบหายวายวอดนะครับหรือแม้กระทั่งเจอกับโบ๊ทมารอน เพื่อนๆจะโดนกัก creep แบบสมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าจะให้เล่นก็เจอกับยีน่าแล้วก็ริกเตอร์ offlane เท่าที่คิดนะประมาณนี้ที่ไปโดนกดดันเลนเยอะนะครับ ที่เราต้องเจอใน meta ทุกวันนะครับ ในเลน offlane แบบทุกวันนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเจอกับมาจ้าโอ้โห โอ้โหเลยอ่ะ <laughs> โอ้โห my god นะโอ้ my god นี้ ประมาณนี้นะครับมันก็พอเล่นได้ แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำเสนอนะครับ เป็นเซต item ที่แต่ก่อน จะมีโปรลีนี่ครับ เอามาเล่น จำได้ว่า โอเวอร์ไฟมั้งน่าจะเป็นโอเวอร์ไฟนะครับที่ผมดู ใช่ฮะเป็นสายแทง ก็เอามาเล่นได้นะครับ ซึ่งฮีโร่มันเป็นสาย burst เนี่ยมวยเอย ไอเพนเอยนะครับ หรือแม้กระทั่งยีน่านะครับ มัน burst แรงๆนะครับ เราออกของกันสักชิ้นหนึ่ง และสวนเลยนะครับ ที่พูดว่าเป็นของแทงมันไม่ได้เป็นแบบ full tank นะเพื่อนๆก็จะมี damage แซมๆมาสัก2ชิ้นนะจ๊ะ ซึ่งแต่ก่อนมันไม่มีดาบถึกเพื่อนๆก็เลย อาจจะมีสัก2เจาะแต่ว่าเอาอีกเจาะนึงออกไปกลายเป็นดาบตีมแทนนะครับ ดีมินิเชอร์นั่นเองดาบถึก ชิ้นแรกสำหรับแพนด้าของผมนะครับ ไม่ออกรองเท้าออกเป็นเจาะเกาะเล็กแบบนี้และเข้าไปลุยเลยนะครับ ช่วงเลเวล4แบบนี้ เราก็จะได้เจาะเกาะที่แบบ โจเจ๊ อาจจะจอแจ๊อะไรอย่างนี้ โอเคช่วยเพื่อนตีแล้วน่าจะได้นะ เป็นมังกรครับ นี่ก็จะเป็นยอนแบบยอนเลนมังกรเนี่ยเขาก็น่าจะค่อนข้างที่จะ safe นะครับถ้าเป็นแบบนี้คือมันจะลำบากเลนสักเลนหนึ่งนะครับ โอ้อ้าวโอ้โอ้โอ้ ติดตัว วาบเลยจ้า มันจะลำบากเลนหนึ่งยังไงนะครับผมอย่างเช่น ถ้าเป็น carry meta พวกไฮเตะมันดูแลตัวเองได้หรือว่าแบบสจวตนะครับยืนเลน1-1ในเลนเนี่ยโคตรแข็งนะครับถ้าเป็นยอนเขาต้องเลี้ยงยอนนะครับซึ่ง ถามว่าใครยืนคนเดียวครับ ผมตอบแค่นี้แหละใครยืนคนเดียวครับ offlane กูเนี่ย <laughs> เฮ้ยโทษพี่ วิ่ง กูดีเฟกไปรู้ ไม่เอ๋ย รองเท้ากระสีเพิ่งมาไม่เคย ยากนะฮะเหินไปหา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ในแพทที่มันมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยแดงโดนเพื่อนวิ มันไม่ได้มาตัวเดียว มันมาสอง ตัวเดียวคุยยังไม่ไหวอยู่แล้วตอนนี้ ได้แค่เตาะนะครับเตาะแล้วก็ออกเลย ล้มนี่มา ผมขอ ตั้งเมม damage ไม่พอ ลีดบาท ไม่พอหลังมา
ของเราถูกโจมตี
ขอเมมก่อนแป๊บสถานการณ์ไม่ปกติ ในนี้สองตัว ช่วยกูด้วย ฝากด้วย สวยงามครับพี่ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เราจะ โอเคการเงินที่5ใช่ไหม ปุ๊บหลบ รอดู skill ครับเพื่อนเลือดเราเยอะอยู่ปั๊ม ปั๊มปั๊มเปิดไปเลย
ป้อมเลนมังกรของ
โอ้ยครับตอนนี้แก้กันก่อนนะครับชิ้นแรกเราจะเป็น Spear of Longinus เราจะไม่ขึ้นเป็น Broken Spear นะฮะ ก็ได้ลด cooldown ได้เลือดนิดนึงก็ยังดีเดี๋ยวเราจะเอาไปผสมโรงกับพวกทอยกับพวกของกันกายภาพนะฮะสำหรับเจาะเหลืองตรงนี้ ถามว่าเล่นได้มันก็เล่นได้นะครับมันก็เล่นได้ Broken Spear เอาไว้ ตีเอลสู กับมวยนะครับมีอยู่2ตัวแต่ก็ให้คุ้มๆเลยก็เจาะเหลืองดีกว่าตีได้ทุกตัวนะครับเกมนี้ เลือดประมาณนี้โดนเลยเลือดประมาณนี้โดนเลย เราเคยวัดกับยีน่ามาบ่อยใน patch เก่า เคยวัดกับยีน่าบ่อยใน patch เก่า มันจะเลื่อมล้ำๆกันอยู่นะครับแต่ว่า ยีน่าไม่จะแรงกว่านะฮะแต่ถ้าเลือดแบบว่าหายไป2ข้ออะไรเงี้ยใส่เลยนะครับ ดาบ สองเจาะที่ปะวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่อะ ผมว่าขึ้นดาบแดงดีกว่านะฮะ บินสวยนะครับบิน
ป้อมเลนกลาง
มาแล้วสถานการณ์ปกติขออนุญาตเปิดแชท สถานการณ์ปกติโอเค แก้เรียบร้อยนะฮะ
ป้อมเลนกลางของ
แม่ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเลยต้นเกมอะเดี๋ยว offlane มานี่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 มานี่เลยมานี่มาเลยมานี่มานี่เลย เอลซูต่อ มาแล้วอ่ะแพนด้า ยังดีครับที่เรามี ลูอี้ให้เราได้กลับบ้านบ่อยนะฮะ ไม่งั้นก็เสียวงเสียวาร์ป เสียเวลานานนะครับ ประมาณนี้นะฮะแพนด้าก็อยู่ในยุคที่มันเล่นค่อนข้างยาก ประมาณ3ซีซั่นได้มั้งหรือว่า4ซีซั่นใช่ไหมที่แพนด้ามันก๊อตๆนะฮะ ถอยเลย รอดูเพื่อนนะครับ วิโอ้โหว้าว อุ้ยโอ้โหติดกำแพง โอ้โหกระบองเจ็บไหมเนี่ยน้อง ขอหนึ่งทีครับ คือถ้าปกติเพื่อนๆออกสาย damage คือโดนมวยนะครับโดนทุกตัวเลยยีน่า burst ทีเดียวตาย combo เดียวนะครับโดนมวย combo เดียวตายนะครับโดนเพนตายนะครับ ต้องบอกอย่างนี้โดนลิกเตอร์ support เข้าตายเหมือนกันนะครับ ไม่เชื่อลองออกดู <laughs> ออกสาย damage แล้วแบบโดนดักอะตายนะฮะ ดาบดิบมาแล้วก็นี่เลยครับเดี๋ยวผมขายซอสเล็กอันนี้ทิ้ง สวนเด้ มีดาบถึกกดเพื่อการป้อมและเพื่อนเรียกกลับบ้านอย่างโดยสวัสดิภาพ แม่เรียกกลับบ้านครับ โอ้มาเรื่อยๆได้เรื่อยๆเลยตรงนี้ ขวาแน่นอน ไม่ทัน ประมาณนี้นะฮะครับเพื่อนขอเข้ามาจริงไม่ได้แบบขอถามเข้ามานะครับ ว่ามันเล่นได้ไหม คือมันหาเกมที่ ต้องย้ำอีกทีไม่หาเกมเล่นยากมากสำหรับ Zuka นะฮะ เพนโดดแล้วใน minimap เห็นแล้วโดดแล้ว แต่ก็มีเล่นได้ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะช่วยกันแบกเพื่อนๆเขาจะเลือกตัว meta อยู่แล้วนะครับถ้าลง rank แบบจริงจังนะแบบพวกโบบารอนอะไรอย่างงี้นะครับเขาจะแบบจริงจังกันอยู่แล้วพวกลูอี้ comp แบบเล่นง่ายๆนะครับ ใส่เลยดีกว่า ขอตัวแตกแคะตัวตอกจังหวะตอกจังหวะตอก ตอกด้วยคาถามา เฮ้ยเรามาแล้วก็เรื่อยๆว่ะ สวยเยอะ คือเป็นทอยเลยนะครับถือ แป๊บหนึ่งไลล่า ไลล่าถ้าสวนก็มีดาบติมนะแต่ไม่กดไม่ตายแล้ว ปกติผมกลัวนะ ถ้าเป็นสาย damage ปกติกลัวนะครับ ต้องเรียนอัญเชิญเลยบอกว่าตุยแน่นอน ก็เรื่องของโลนะครับเห็นไม่ติดคลิปแบบนี้ก็ไม่พลาดที่จะเป็นรุนคี16นะครับ คือมันตีได้ประมาณ3ฮิตมั้งแดด1 4ฮิตอะ โอ้ไม่แตกไม่ติดคี skill 1เราตีธรรมดา1ทีใช่ไหม skill เอ้ย2ที skill 2 1ทีแล้วก็ skill ulti ทีหนึ่งนะครับมันก็เลยแบบเหมาะกับอัตรา critical แม่ ไม่ได้ไปก่อนแต่ก่อนอ่ะผมเล่นเป็นเจาะมันก็ แรงแบบอ่ะ damage มันคงที่นะฮะ damage มันคงที่ก็อาจจะมีแบบห้อยคีมาสักชิ้นหนึ่งมันก็จะแทบแบบแรงไปเลยนะฮะ อันนี้ถ้าติดคีมาคีเวอร์ไปเลย ขอแบบสี่ฮิตที่เราตีขอแบบติดสักทีหนึ่งก็ยังดีนะครับสำหรับตัวบางก็ตายแล้ว ประมาณนี้ เอาไว้เจอกับฮีโร่พวกเพิ่มประมาณแบบ burst นะครับ เจอในเลนเจอนอกเลนอะไรเงี้ยพอรับไหวอยู่ แต่พวกนาคอสก็ได้นะ นาคอสก็ meta อยู่เหมือนกันนะครับก็เก่งอยู่ในปัจจุบันนะครับมันแยกดันเลนเก่งไอ้พวกนี้ เดี๋ยวเราขึ้นทอยเสร็จขึ้นเป็นดาบแดงเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นเป็นแบบนี้ พวกกายภาพอ่ะเราจะแพ้นะครับซึ่งเราจะเอามากันเพนหรือกับกันมวยตอนนี้เราเล่นง่ายแล้วนะครับแบบตุ้ม ง่ายตรงไหนวะ มวย3,400นี่ขนาดมีทอยนะแต่ว่าโดนกายภาพหนักนะครับต้องบอกว่า ถ้าจะขึ้นเป็น กอดสะท้อนถามว่าได้ไหมได้นะครับแต่ว่าผมจะเอามาล้วงไอเอลโซตัวนี้ดีกว่านะครับ นี่ดูเพื่อนเล่นก่อน โหไดไม่โกงไม่กลัวเนี่ยตัวเมตาจัด <laughs> โบบาลอนดิวะ บินเข้ามาแล้ว แล้วก็เหินไปหาแล้วกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพ อ้าว เฮ้ยจะไปเล่นตรงนู้นน้อง โอ้ ไม่อยากเสียเวลา พอครับมวยมันจะมา กลับอีกหนึ่งรอบครับ คือดูไว้เลยว่าก็ดูแมปอยู่แล้วนะครับว่าใครมันจะมาเติมต่อถ้าแบบว่าเขาดึงไปด้านหลังอะไรอย่างเงี้ย มันมีตัวข้างหลังอยู่แล้วนะครับพวกตัว support ที่แบบมันดึงไปอะไรอย่างงี้ แต่ถ้าณตอนนี้ก็กายภาพกลัวนะครับกลัวยีน่าชุดเดียวก็ ล่วงเหมือนกัน เข้าตัวหลังนะครับตัวหน้าไม่ต้อง ปุ๊บ แต่ต้องดูนะครับว่าเพื่อนเรารับไหวไหมเมื่อกี้เพื่อนเรารับแบบสบายๆนะครับ ก็เลยเข้าตัวหลังดีกว่า นี่เพื่อน โอ้โหกูไม่ได้กดดาบถึก <laughs> กูกดกูก็รอดแล้ว ทำไมไม่รีบเปิดวะกูก็รอกดแม่งเอ้ย เรียบร้อยฮะโอเค น่าจะจบเลยมั้งเนี่ยที่ท้ายนะครับให้เลือกเอาเป็น Mail of Pain หรือว่าจะเป็น Shield of the Lost นะครับ2ชิ้นนี้จะเป็นการกายภาพนะครับก็ รับยีน่าได้สบายๆแล้วก็พวก carry นะฮะอันนี้เราก็รับมวยรับเพนสบายๆนะ เท่าที่เจอหน้านะครับเจอมวยบ่อยเจอเพนบ่อยนะครับยีน่าหลังๆไม่ค่อยเห็นละเห็นแค่ช่วงแรก ก็เลือกกันให้ดีครับสำหรับการขึ้นของในแต่ละตานะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ patch นี้ของ Zuka ที่ผมได้เอาเซต ผสมดีกว่าเรียกว่าเซตผสมนะครับมีทั้ง damage มีทั้งแท้งนะครับผมเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลง rank แบบสบายๆกันนะครับก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวท่านไปก่อนเปิดเรียนวันแรกตั้งใจเรียนนะครับผมสวัสดีฮะ <laughs> ได้เจอสาวนะเว้ย